สวยมาก รถสวยมากจริงๆคุณผู้ชมนี่ให้ดู นี่คือรถกู้ภัยนะฮะรถกู้ภัยแตงโม วันนี้นะฮะพี่เขามาส่งให้ดูคร่าวๆยังไม่เสร็จนะ
อ่าฮะ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะ
ใช่
อันนี้แค่คร่าวๆนะทำมา 2อาทิตย์แล้ว
ข้าวยังสวยขนาดนี้เลยอ่ะ
สวยมากเนาะ
สวยมากคือแบบภูมิใจอ่ะแตงโมอุ้ยเธอมีรถ
เธอดู
เองแล้วนะ
นี่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูในรถทั้งคันคุณผู้ชม นะฮะตอนนี้อัพ800คน ฝากขอทุกคนฝากแชร์หน่อยอันนี้เป็นบุญที่อยากทำให้โม เป็นบุญที่เรารู้สึกภูมิใจที่อยากทำให้โมมาก นะฮะ รู้สึกดีใจ ดูนี่ ชื่อว่ารถกู้ชีพแตงโมภัทรธิดานะฮะ
ที่ได้
รถคันนี้เดี๋ยวเราจะส่งมอบน่าจะอีกประมาณไม่เกิน10 วันเนี่ยอีก 10 วันน่าจะเสร็จละ
กี่วันไม่เกิน 10 วันใช่ไหม ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูตั้งแต่หน้ารถเลย นะฮะ คือต้องบอกก่อนว่านาใช้บริการนะที่ลานบ้านโป่งไฟไซเรนคือพี่เขาเอามารับที่บ้าน คุณพี่สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะคุณพี่อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ
พี่นุ่นนะคะก็คือมารับรถตั้งแต่วันแรกเลยแล้วเอาไปทำ
ใช่ค่ะ ใช่
นะฮะอันนี้ยังไม่เสร็จนะคุณผู้ชมขาวันนี้พี่นุ่นเอามาให้เช็คสภาพก่อนว่าโดยรวมจะเหลืออะไรอีกไหมก็ซึ่งแอนนากะว่าจะยกเครื่องใหม่ต้องบอกก่อนว่าตอนแอนนาซื้อรถมาแอนนาก็ไม่รู้ว่ารถเนี่ยนะฮะตัวกิโลมันเยอะแล้วก็อาจจะต้องมีการยกเครื่องหรือทำอะไรข้างในอีกนิดนึงนะฮะพี่นุ่นทำมายากไหมกว่าจะเสร็จเนี่ย
ทำยากไหมก็นิดนึงค่ะก็พยายาม ทำให้สวยที่สุดอะค่ะก็คือจะเนรมิตให้ใหม่ให้สำหรับคุณแตงโมเลยอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะตอนแรกตั้งงบไป200,000แต่พี่เขาบอกว่า200,000ไม่อยู่พี่แอนนาเพราะใส่ของดีๆไว้ให้หมดเลยก็คือไฟเนี่ยก็เป็นไฟของอเมริกานะฮะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะเปิดไฟ
เปิดไฟดูหน่อยได้ไหมคะ คือไฟก็ใช้ของอเมริกาไม่ได้ใช้ของจีนนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาบอกว่าของอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอายุการใช้งานนานกว่าเดี๋ยวมาเร็วลุกเร็ว นี่ออกหน้าได้ไหม ออกเหอะ ได้แนะนำให้พี่หน่อยเร็ว วันนี้เรามีเพื่อนน้องโมมาด้วย นี่
เอาแค่เสียงพอพี่
เป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ รถอเมริกาทั้งคัน
สวยเนาะ รถไฟอเมริกาทั้งคันนะคุณผู้ชมนี่
100 วัตต์อเมริกา ของอเมริกาหมดเลย
คือ ทั้งไฟทั้งอะไรเนี่ยคือใช้ของอเมริกาหมดเลยแล้วเดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะนะฮะ แม่ถือกล้องให้หน่อย เพื่อนถือกล้องให้
นี่สวยมากขอบคุณนะเห็นไหม
คือจะบอกว่าภายในสวยมากเลยอ่ะ
จริง
เขาบุ ตอนดูในรู
อ่ะดู
ปเราเข้าใจว่าสีน่าจะแบบเข้มไปหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงแต่พอมาดูของจริงนะคุณผู้ชมดูสิ อันนี้ภายในรถนะคะ ภายในรถคือมีระบบไฟอะไรทุกอย่างครบวงจรนะฮะเห็นไหม นี่
แล้วข้างในทำสวยมาก
อันนี้ดูหนังนะฮะหนังก็คือใหม่เอี่ยมหมดแล้วคุณผู้ชมบอก นี่ตัวนี้ตรงนี้เป็นถังออกซิเจนหรือเปล่าคะ อันนี้ถัง
ทางออกครับทางออกซิเจน
ออกซิเจนเอาไว้ช่วยคนใช่ไหม
ออกทางนู้น ออก
อ๋อเอาถังออกซิเจนก็คือตอนนี้ก็มีในนี้มีถังแล้ว
แล้วก็ต่อ
แล้วก็บอกนั้นไว้ใช้ออกซิเจนช่วยคน
เหมือนรถพยาบาลนะครับ
เป็นรถพยาบาลเลยเนาะ แล้วก็
ใส่ ต้องมีอุปกรณ์อีกครับ
ใช่เดี๋ยวเรามีอุปกรณ์เพิ่มให้อีก
คืออุปกรณ์ตอนนี้ยังไม่ครบใช่ไหมฮะ
สาย ยังไม่ครบยังไม่ครบครับ ยังไม่
อ๋อ เดี๋ยวจะมีไฟมีอุปกรณ์เพิ่มอีกหลายคนบอกว่ากังวลว่าอาจจะมืดไหมไม่ต้องกลัวนะคะคือวันนี้เราแค่มาตรวจสอบคร่าวๆเพราะว่านาเนี่ยมีบินไปเมืองนอก ก็เลยดูก่อนมา ขออนุญาตขึ้นมาดูหน่อยนะฮะ ทำดีมากเลยอ่ะแล้วตรงนี้ก็จะมีประตูปิดเห็นไหม สามารถเนี่ยนะฮะสามารถเปิดเข้ามาระหว่างคนขับแล้วก็ปิดได้สมมติไปรับคนไข้ติดโควิดก็ได้นะเนี่ย ใช้ได้ไหม ถ้าแบบติดไปรับคนไข้ติดโควิดได้ไหม
ส่วนใหญ่มันจะแยกรถพี่
อ๋อแยกรถเหรอฮะ
ใช่ เพราะรถโควิดส่วนใหญ่เขาซีนเอา
อ๋อเข้าใจละ
อันนี้ก็รถผู้ป่วยฉุกเฉิน
โอ้เป็นรถฉุกเฉินจริงๆดูสิเนี่ยขึ้นมานั่งแล้วโอเคเลยอ่ะแล้วเตียงอะไรก็คือมาอันนี้ของใหม่ไหมฮะ
หมดเลย
ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม ไฟก็เป็นไฟขาวแบบนี้นะคะ นี่ คือจะบอกว่าภูมิใจมากฉันผิดคือไม่ผิดหวังเลยกับร้านนี้ คือพี่เขาดูแลดีมากเลยอ่ะใครอยากใช้บริการนะจะบิวรถภายในรถหรือว่าอยากทำรถพยาบาลแนะนำเลยไปร้านบ้านโป่งไฟไซเรนอันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะแต่เขาทำให้เราดีเกินคาดจริงๆ ส่วนรูปนี้อ่ะบอกที่มาก่อน
วันนี้ใครเจอก็ถ่ายรูปมาได้อะไรเงี้ย
ใครเจอรถคันนี้นะคะฝากถ่ายรูปด้วยถ้าออกไปช่วยเหลือชีวิตใครก็ตามฝากถ่ายรูปกับเขาเรียกว่ารูปรถ
รูปรถครับ
เนาะ รูปนี้หลายคนถามว่าเป็นรูปที่ใช่เลยไหมเราตัดต่อนะ เราขออนุญาตตัดต่อนะเพราะว่าเราไม่มีชุดกราวแบบนี้คือโมเขาจบพยาบาล แตงโมเองเขาเรียนพยาบาลมานะคะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลมีความรู้เรื่องนี้นะคะนี่แล้วก็เขาเรียกว่าตัวสีเนี่ยต้องเป็นเหลืองเขียวใช่ไหมคะ
ตามสพชครับ
สพช.ก็คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน่วยงาน
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินครับ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินบังคับว่าถ้าในกรุงเทพต้องเป็นเขียวเหลืองแบบนี้นะฮะก็คือทำถูกต้องหมดนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่หน่วยงานที่จะมอบให้เร็วๆนี้ว่าเราจะมอบให้หน่วยงานไหนนะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังต่อคุณผู้ชม นะฮะ อธิบายพี่ฟังหน่อยสิลูกมันมีอะไรบ้างพี่ไม่เข้าใจอะไร เราต้องเติมอะไรอีกไหม
พูดนะครับเดี๋ยวผมกลับมาใหม่พอดี ติดธุระอยู่
นี่
ครับ อันนี้เป็นบอร์ดครับ บอร์ดใช้ไว้ยึดเคลื่อนย้ายคนเจ็บ
อ๋อ ไว้เวลาที่แบบ
เคลื่อนย้าย
ยกคนเจ็บขึ้น
ใช่ครับไปที่ไกลๆใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็อันนี้เป็น stretcher เป็นเตียง
อ๋อมีเตียงด้วย
ใช่ครับ แยกกันใช้ ก็คืออันนี้เอาลง
นะฮะ อ๋อ
เราไปรับคนเจ็บแล้วก็เอานี้ไป เอาบอร์ดไป
นะฮะ
เสร็จปุ๊บขึ้นรถมาแล้วก็ใช้ตัวนี้
อ๋อเตียงก็คือเป็นอย่างนี้เลย
ใช่จ้า
อุ้ยโอเคเลยนะ สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้เลยเหมือนแบบในกรณีฉุกเฉิน นะฮะนี่แทบจะเป็นรถพยาบาลแล้วนะ
มันคือรถพยาบาลครับ
มันคือรถพยาบาลเลยใช่ไหม
มันคือรถพยาบาลครับมันคือรถพยาบาลเลย
อ๋อเข้าใจละ
เพราะมันขึ้น สปชมันก็ต้องสสจมันก็ขึ้นถือว่าเป็นรถพยาบาลแล้วตีเป็นรถพยาบาล
โอเค
มันก็จะมีเลขรหัสข้างรถอีก
ไหนๆพี่ขอปิดดูท้ายหน่อยดูท้ายรถหน่อยดูท้ายรถหน่อย
เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวพี่ถ่ายรถให้ก่อน
ทุกคนดูนะข้างในอันนี้ยังเหลืออีกมากมายหลายอย่างนะที่จะต้องใส่เข้าไปแต่ว่าวันนี้มาไลฟ์อัปเดตให้ดูเพราะว่า แอนนาบอกก่อนว่าก็คือตั้งใจทำทั้งหมดนี้ก็คือหมดไปประมาณ รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ500,000น่าจะได้อยู่ 500,000ก็มีอยู่นะฮะก็เป็นเงินที่ได้จากการขายของนั่นแหละที่ลูกค้าช่วยอุดหนุนขอบคุณมาก นี่แล้วข้างหลังก็มีรูปอีกนะรูปมีทุกด้านเลยนะดูสิแล้วรูปนี้เป็นรูปที่สวยมากด้วยอ่ะ แล้วร้านสติกเกอร์ที่ร้านไหนคะคุณพี่
ร้าน
อ๋อ
เนี่ยเลยค่ะตาม
ร้านนี้ อ่ะขอขอบคุณนะอันดับแรกคนที่เป็นคนทำให้เราเลยคือร้านบ้านโป่งไฟไซเรนไปหาดูนะใครอยากบิวรถเป็นรถพยาบาลต้องที่นี่เลย ส่วนสติกเกอร์ร้านเต้ยสติกเกอร์เนี่ยฮะชลบุรีร้านนี้ทำเก่งมาก บ้านโป่งไฟไซเรนนี่คืออยู่ราชบุรีนะไปเอาทำสติกเกอร์ที่ ชลบุรี ตัวนี้ทำภายในก็คือเป็นช่างไก่รับทำภายในรถพยาบาลนครปฐม คือบอกเลยว่าหาช่างที่ดีที่สุดหาคนที่เก่งที่สุดทำได้ในด้านนี้โดยตรงคือหามาโดยตรงด้านนี้เลย คุณพี่ถามหน่อยเป็นไงบ้าง ปริ่มใจไหมปริ่มไหม
ปริ่มใจมากค่ะแบบโหสวยมาก
พี่ เขาเป็นเจ้าของร้านบ้านโป่งไฟไซเรนนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคือตอนมารับรถเนี่ยพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวทำให้เต็มที่เลยไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้หนูขอบคุณมากนะพี่นะ
ค่ะยินดีค่ะ
พี่ทำเกินความคาดหมายที่หนูต้องการเกินความคาดหมายที่หนูคาดไว้ว่าจะได้แบบ คือเกินมากเลยอ่ะนะฮะอ่ะคุณผู้ชมรายงานแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมมันอีกค่ะบ๊ายบายค่ะ